สบายดีพี่น้องน่นเจีเสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องาคากัมเมโกาคารามำขมาี่ขมาอเด้อพี่น้องาาคนึงก็ได้๋ยววเสาจอพี่น้องเอ้ยบ่านอังืออ

นุ่มกระสิป้าพ่อนุ่มนพี่น้องเอ้ยสามได้กินหายก็ให้ขมาอย่าบานมันกนาด้ันติเยอะเอาไหมออกินเนะนุ่มกระสิป้าพ่อนุ่มานปู่ เขาเตุวผู้่นนะเขาบริสุทธิ์บิคายลุกขนึงเขาแล้วเขาก็ยัดัดยัดมาดนเอาลูกเหตุจ่วะผู้อนมแเสบขาหนึ่งเขาก็เช็คือเหตุกระตุกนี่ลูกเขาก็มายัดเอาเล้วเขาก็เออไปค้างน้อยนึงโอ้ยถ้าไปเผ้าก็เหาหม่งไได้กินดอกเขาคือมาบานทังปากมา เขาได้มาหยาบนะเขาเอาลำตาลใส่ว่ทังปากมันอ้าน้อยนบนคือคือของไทยของยังนปากมันหวานหวานปากมนหวานได้เขาเอากับนำกะทิโยดูเอ้ปีหนึ่งบ่ได้กินเธอหนึ่งเออแต่ปีหนึ่งได้กินเธอนึงแล้วเว้ยดูเอ้ข่าม่นี่ บางของมันแกแกบบริเกนคันข่าเกาแ้วก็บเฮ็ดมันเฮ็ดบเสียบ่คันเฮ็ดแต่เขาแดะเขียดยูทูบเนี่้กินก้อนโมวะก้อนโมแดะนั่นนี่เขาบริแดะเขาไดองดูเอว่าเขาบกินทุกันเดี๋ยวก้อนโมไปกินทุกันตัดไปบ้านเนี่ืออืมย có sát mít nha nhạo đấy không là bạn này cò không chỉ nặng như đó chắc há bộ sí, pháo bình... bên số mộng mà này số bộ số mộng xe chỉ để kín đồ chỉ để kín nghe ngài đấy đứ là cái hết kín đấy ถ้ามัน yup. ง่ายปปนะเนาะเขามันง่ายเหตุเพราะโคตรเห็ดยากไปกับตามนะขยับเดือมมากบุไดมาถุมนี่เอาไปพอกานตอนปอกออกเลยเนาะเออสันเนาะกานตอนปอกไาเนี่ยพี่น้องด้วยยงกับเดิมนะเนี่ยวะยงกับโคบรขวบบุโคบรขวบด๊อกขวบอยู่กับแฟน เออโคตดถั่วว่ามีฝัจีเออฮ่ปะบายบายนายเบนบายบายพ่อกันตอนปอกเออลุกเราว่าแบบัหนตอนพาแล้วแนี้อ้าวัได้จืดลูกเราบ่ตอนพาเดี๋ยวพี่น้องเนแบบไหนดะอ้า Thì đây Thì nó rồi. chỉ xúc cho chị sang để vậy đấy Phải ừ. ừ. mẹ mày, mày tiền đan để Ôi mẹ xấu cắp nhà mẹ nhà cắp rắn Chi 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 Một nụ mì thì chỉ วเออสูงเยอนเลเนเดี๋ยวคนกินด้วเอ้เดี๋ยวนอะไะบีตีอะไรราวงคารามหมอออโอ้ยไหม่เมืองม่ตีนใหม่ตีนแม่ยาบิดนั่นก็ดีเอออันี้คนนั่งหากิน คนนางถากินตาพอวออยู่บางนึงกับโต๊ะว่ันใดสรามได้กินพี่น้องเอ้ยร้านก็ดีลูกคันใดสามางในยาเผาเดีวบิยนยาหมอบินบินฮะบางน้ำตาฮวนหายยู่หายยู่อยากแห้งร้านก็ดีโอ้ย อันนั้นไม่โก้ไม่เท่าไหนเด้อไม่เท่าเดาก็บูดเขาได้ถ้าจะฟอโดดมันชีติดป่ะชีติดป่ะเดี๋ยมึงจะติดได้ถ้ามันโมเยนกำลังซุกสามอันเหลือดสามอันอันใหญ่ เอกะดูกกระดางเขาไม่กก็ไม่ถี่เนี่ยน้อาโอ้อาปางน้ำเลยวะคนที่มันยิวเขาเนี่ยปางปางอย่างเงี้ยงามดิอย่างเงี้ยง่ามอยู่วะงามง่ามงามพูดพูด

ตด <chill. S 2> ้ชเลยเชียบบ่ชบบบินแซ่บเที่ยวาันผู้ชมในเที่ยโเดเีบบ้นเยหนูมัรดำเอาบุตรเล้วกินน้ำ โอ๊ยบักุกสําเร็จดอกชุกนลูกเอ้ยอ่ะคลิปผาวังขะดามเฮาก็พอซ่ํานี่เนาะวันนี้เนาะสําหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบแต่เพียงซ่นีเด้อเออพี่น้องเอ้ยบุกกจบจบก่อนเนาะสิได้เฮิงพอ